ญะ จากบ้านแสนสุขผสม <laughs> จากบ้านแสนสุขลูกผสม <laughs> ได้ถวายเสียงเป็นทำนองสารพันยะ ด้วยเนื้อหาสาระ ตามสมมาสมควร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีๆ ขณะแรกเพิ่นได้สาธยายเว้าเกี่ยวกับเรื่องศีลห้าเนาะ แม่ออกเนาะ เว้าเกี่ยวกับเรื่องศีลห้า พุทโธ ธัมโม สังโฆ ของมีอันแตก แตกไปแล้ว <laughs> แมวเฮ็ดตก หรือแม่นพระเฮ็ดตกล่ะ คันพระก็ใจเย็นๆ เด้อ ขะน้อยเด้อ <laughs> เนาะ เอา พี่น้อง มื้อนี้ขออนุโมทนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีท่านหลวงพ่อบุญศรี อาจารย์พระครูปิยกิจสุนทร เป็นต้น พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ตำบลสร้างถ่อน้อยของเฮา ตำบลสร้างถ่อน้อยของเฮาก็ถือว่าเป็นตำบลที่มีศรัทธาในพระศาสนาตลอดมา ตั้งแต่ก่อนสมัยโบราณพู้น ตั้งแต่อาตมาบ่ทันเกิดพุ้นล่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็คือสิเกิดแล้วบางคน ในประวัติก็ยังมีหลวงปู่ผู้มีชื่อเสียงสำคัญ ที่ได้ออกกรรมฐานกับหลวงปู่ขาวเป็นคู่กัน ก็คือหลวงปู่แหวนสุจินโน เพิ่นก็เคยมาเด้ ถือว่าเป็นถิ่นบูรพาจารย์คือกัน ตำบลสร้างถ่อน้อยเฮาก็ดี หลวงปู่แหวนเพิ่นเคยมาศึกษา ศึกษาหยัง ศึกษามูลกระจาย อาตมาเกิดบ่ทัน แต่ว่ามีประวัติเพิ่นอยู่ แต่ก็จื่อบ่ได้คัก จักเพิ่นอยู่วัดบ้านสร้างถ่อนอก หรือวัดบ้านสร้างถ่อใน แต่ว่าอยู่ในตำบลสร้างถ่อน้อยเนาะ หลวงปู่แหวนเพิ่นเคยมา สมัยเพิ่นยังหนุ่ม เพิ่นเคยมาศึกษา บ้านเฮาว่ามาเฮียนหนังสือ เฮียนหนังสือสมัยก่อนเพิ่นก็นิยม ถ้าจบภาคบังคับแล้ว เพิ่นไปหาศึกษาเล่าเรียนเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดี เพิ่นบวชแล้วเพิ่นอยากได้วิชาความรู้เพิ่มเติม ได้อักขระหรือว่าพยัญชนะเพิ่มเติมขึ้นไป ยิ่งๆ ขึ้นไป เพิ่นก็ไปเรียน เรียนมูลกระจาย จักเป็นแนวใดดอกซุมื้อนี่ เพิ่นก็บ่ค่อยมีสอนแถวเฮา เพิ่นมีสอนก็สอนอยู่พู้น เขตติดต่อกับพม่านะ มีสอนมูลกระจาย ส่วนมากโบราณ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิเฮียนมูลกระจายนะ ก็คล้ายๆกับบาลีนี่แหละ ถ้าแม่นสมัยซุมื้อนี้ว่าบาลีใหญ่ แต่สมัยก่อนเพิ่นเอิ้นมูลกระจายนะ แต่สมัยซุมื้อนี้แถวเฮาก็มีแต่เฮียนปริยัติสามัญ แล้วก็นักธรรมบาลีนะ ที่วัดบ้านเก่าบ่อก็มีสอนนักธรรมบาลี ผู้ใดสิมาเฮียนแม่ออกพ่อออก ผู้ใดอยากฮู้จักบาลี ก็มาสมัครเฮียนเอา เป็นบาลีศึกษา วัดบ้านเก่าบ่อก็มีแม่ชี แม่ชีเฮียนบาลี คันแม่ชีคันสอบได้มหาก็สิไปกลายเป็นบิ๊กซี <laughs> แม่ออกก็จะว่าอิหยังวะ แม่ชีสอบได้มหาสิกลายเป็นบิ๊กซี มหาแปลว่าหยัง แปลว่าใหญ่ บิ๊กแปลว่าหยัง เอ้า ก็มหาซีก็สิบิ๊กซีตั๊วเนาะ <laughs> ผู้ใดอยากได้บาลีศึกษาก็มาเฮียนเอา ผู้มีความสามารถ ส่วนกลางเพิ่นก็มีลูกๆหลานๆ เช่นญาติโยมผู้เพิ่นสนใจใฝ่ในการศึกษาเรื่องบาลีศึกษา เพิ่นก็ไปสมัครเรียนได้ถึงบาลีศึกษา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็มี เพื่อเอาไปประดับความรู้ เพื่อข้ออรรถข้อธรรม เฮาได้ยินได้ฟังธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เว้าแล้ว เฮาก็จะทำความเข้าใจได้ แม่นว่าบางครั้งบางคราว เพิ่นเว้าธรรมะข้อนี้ มันอยู่หม่องใด ก็ได้ไปค้นคว้าศึกษาหาเอาเนาะ เพราะนั้นก็ขออนุโมทนา นั่น สารพันยะแล้วๆ ครูบาอาจารย์มันก็นั่งโซโลเซเลอยู่ บ่พากันสันซะบ่เนาะ แม่ออกมันจะว่า คือบ่เห็นหลวงตานะ คือบ่เห็นหลวงตา เนื่องด้วยว่าพระเดชพระคุณหลวงตา มื้อวานกับมื้อก่อนนี่นะ ไปออกเยี่ยมผู้เฒ่า ผู้สูงอายุ อายุ 80 ปีนะ 80 ปีขึ้น ไปออกเยี่ยมผู้เฒ่า 80 ปีขึ้นกับผู้ป่วยติดเตียงภายในตำบล เลยย่างเลาะเยี่ยมตั้งแต่บ้านหนองแก้ว บ้านโนนค้อ บ้านโคกเลาะ บ้านโพนแพง บ้านบ่อชะเนง บ้านแสนสุข ใช้เวลาอยู่ 2 มื้อ จั่งทั่วพี่น้อง มื้อแรกก็ไปแต่เช้าฮอดเที่ยง ก็ถวายพระเดชพระคุณพัก ต่อหั้นก็เป็นญาติเป็นโยม ไปเลาะเยี่ยมพี่น้อง มื้อวานติ ตั้งแต่เช้าก็จนฮอดค่ำพู้นแหละ <laughs> 5 โมง 6 โมงเข้ามาฮอดวัดพอดี วานนี่ไปเยี่ยมผู้เฒ่า หลวงตาเพิ่นก็ย่าง ย่างแหน่ ขึ้นรถแหน่ ขึ้นรถแหน่ ลงรถแหน่ ผู้เฒ่าก็สิเมื่อยซะตัวคือ ตอนนี้มายามมื้อเช้ามาก็มาถ่ายท้องบาดนี้ ก็เลยเพลีย ก็เลยบ่ได้ขึ้นมา จ๋าเจ๊จ้อย นำพี่นำน้อง ตำบลสร้างถ่อน้อยของเฮา ก็บ่เป็นหยัง ก็บ่แน่ เพิ่นว่าอาตมาขึ้นมาก็กำลังทำภัตกิจอยู่นะ ฉันภัตตาหารเช้า แต่ว่าเป็นภัตตาหารสวยเนาะ ก็ให้อาตมาขึ้นมาเว้านำพี่นำน้อง คันบ่เห็นก็คือบ่ไหว เพิ่นว่า คันบ่ไหวก็คือบ่เห็นนะ ธรรมดาสังขารร่างกายมันเป็นของ คันเฒ่ามานะ เฮ็ดเวียกก็เมื่อย บ่เฮ็ดเวียกก็เมื่อย แม่นอยู่บ่แม่ออก นั่งอยู่ซื่อๆ ไปยังจ่มว่าเมื่อย แม่นบ่ <laughs> ผู้ใดเคยเฒ่าวะ ส่วนอาตมาบ่ทันเฒ่าง่ายดอก แต่ว่าก็บ่มักหม่องหนึ่งมีผู้เอิ้นปู่นี่ล่ะ <laughs> ก็เลยได้เฒ่าซะเด้ แต่ว่าก็ดีอยู่เด้ ได้เฒ่าแต่อายุยังน้อยนะ แต่ว่าก็เป็นไปตามธรรมชาติพี่น้องนะ อุบัติเหตุบางอย่างนี่ก็ย่างของก็ได้นะ อุบัติเหตุย่างของกะเที่ยงจักหน่อย คันแม่นวางอาทิตย์ขึ้นหลังหั่นก็บ่ได้มาเว้านำพี่นำน้องละนะ ก็สิได้ย่างขาเป๋แถวเดิ่นวัดนี่แหละ <laughs> มื้อนี้ก็อนุโมทนาพี่น้องทุกกำทุกฝ่าย ส่วนธรรมะฝากพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะ ส่วนธรรมะฝากพี่น้องตำบลสร้างถ่อน้อยของเฮา บ่มีหยังหลาย เอาสั้นๆ ย่อๆ เอาะเจาะ พ่ออ๋อหรือว่าพ่อออม หน่อยๆ เข้มๆ เพิ่นว่า <laughs> จักอยู่บ่ล่ะแม่ออก หน่อยๆ เข้มๆ มัน พี่น้องบ้านสังทอ พี่น้องตำบลสังทอน้อย ฮู้จักบ่ หน่อยๆ เข้มๆ อะ บ่ว่ามีปลาตัวเดียวใส่เกลือสองถ้วย <laughs> สิกินบ่อิ่มกัน <laughs> หน่อยๆ เข้มๆ หน่อยๆ เข้มๆ หมายความว่าเฮ็ดเอาะเจาะพอดี ให้มันแซ่บๆ นี่นะ บ่หลายแต่ว่าเฮ็ดพอแซ่บๆ กินแล้วมีแฮงหรือว่าแซ่บนะ หน่อยแต่ว่าแซ่บจังซี้นะ บ่ว่าหน่อยๆ คำความหมายโบราณว่าหน่อยๆ เข้มๆ อาหารหน่อยใส่เกลือหลายๆ บ่แม่นเด้ ความหมายเพิ่นว่าคือเฮ็ดหน่อยอยู่ แต่ว่าเฮ็ดให้มันแซ่บจังซี้นะ ธรรมะฝากพี่น้องมื้อนี้ก็สิบ่เว้าหลาย บ่เว้ายาว เว้าสั้นๆ หน่อยๆ เนื่องด้วยว่าพวกเฮาทั้งหลาย พี่น้อง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีอาจารย์พระครูปิยกิจสุนทร เจ้าคณะตำบลสร้างถ่อน้อยของเฮา พร้อมด้วยอันกำนันนะ ท่านกำนัน ท่านคณะผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอย คณะกรรมการหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน ญาติพี่น้องสู่คู่สู่คน ญาติพี่น้องสู่คู่สู่คนก็ได้มีความฮักความแพงความสามัคคีปรองดองเป็นหนึ่งเดียวกัน ธรรมะอาตมาสิฝาก เอ้าพระเดชพระคุณหลวงตามาแล้วโอ้ยคือสิบ่ได้ฝากดอก เอาสั้นๆก่อนหลวงตาสิย่างกันมาฮอดนี่ว่าสุขาสังคสะสามัคคี เด้อพี่น้องเด้อ ความสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะเป็นเหตุ นำมาซึ่ง ความ สุขความสงบความร่มเย็นมองหันมันฮ้อนครับรัศมีสู่แสงแดดบ่ทันไหว ก็เลยบ่ไปนั่งมองหันครับมาหลบเข้าห่มจักหน่อยครับก็เจ้าของนี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ด แต่ว่าบัดใช้งานมันก็ฮ้อนเจ้าของ <laughs> มองมันเป็นสังกะสีกองแสง สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่แห่งคณะ เป็นเหตุให้ได้รับ ความสุขความสงบความร่มเย็นในสังคม เพราะนั้นพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีหยังก็ให้ สมัครสมานสามัคคีคันโบราณเพิ่นว่าให้ฮู้จักฮักฮู้จักแพง ฮู้จักแบ่งฮู้จักปันฮู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยู่นำกันให้เห็นอกเห็นใจกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันแล้ว โบราณเพิ่นอยู่นำกันบ้านอยู่ไกลกันอยู่เด้เที่ยวไปหากันยากแต่ว่า เพิ่นนั่นเที่ยวหากันดูเพิ่นเป็นหยังจังหากันดู ไปหากันดู เพราะความฮักความแพง มีหยังมีหน่อยแบ่งกันกินมีหลายก็แบ่งกันกินฮักแพงแบ่งปันอยู่นำกันก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คันว่าซั่นบ้านสังทอ เฮาก็บ่ได้อยู่เป็นบ้านสังทอดอกคันบ่ฮักบ่แพงกันแม่นบ่ นะ ตำบลสังทอเฮาก็บ่ได้เป็นตำบลสังทออำเภอหัวตะพานเฮาก็บ่ได้เป็นอำเภอหัวตะพานก็ย้อนว่าโบราณเพิ่นพาเห็นว่าความฮักความแพงความแบ่งความปันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน คันภาษาอีกภาษาหนึ่งว่า วิสาสาปรมาญาติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยอดเยี่ยม เขาก็ว่าความฮักความแพงความแบ่งความปันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ในความ ของสามัคคีธรรม แล้วพวกเฮาทั้งหลายก็สิอยู่นำกันด้วยความม่วนความซื่นความฮักความแพงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน หลวงตาเพิ่นก็เว้าไปเป็นประจำว่าบ่ให้ซังกันให้ฮักกันให้แพงกันบ่ให้เครียดกันบ่ให้เหยียดหยามกันเพราะนั้นอาตมาฝากย่อๆสั้นๆนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเว้าสู่ฟังหน่อยๆ พร้อมด้วย ข้อ อัดของหลวงตา มาเว้าไว้ย่อๆต่อไปนี้กับพี่น้องก็คอยฟังข้ออัดข้อธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงตา แสดงว่าเห็นหลวงตาแล้วแม่นบ่ แสดงว่าไหวอยู่ <laughs> ไหวอยู่พระเดชพระคุณหลวงตาก็เรียกมาพ่อกับพี่กับน้องครูบาอาจารย์เอาต่อไปก็ จังคอยฟังนำหลวงตาเนาะ
เลือกไมค์น้อยนี่แหละครับ
โอ้ โมทนาสาธุสุคนสุคนเด้อ สุขทั้งกายสุขทั้งใจสุคนสุคนเด้อ นั่งสบายสบายซะก่อน เกือบบ่ได้มายังวะ <laughs> เนาะ อาจารย์พระครูปิยกิจสุนทร ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เบิดตำบลเฮา